สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่กับรุ่นนี้เลยค่ะ ORA Good Cat ค่ะ วันนี้เข้ามาติดตั้งเป็นในส่วนของระบบฝาท้ายไฟฟ้านะคะ พร้อม Kick Sensor ค่ะ เดี๋ยวจะได้ฟังก์ชันอะไรบ้าง และทำงานยังไงได้บ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนเลยนะคะ เราจะมีสวิตช์นะคะ ลูกค้าสามารถสั่งเปิดปิดได้เลยค่ะ จากตำแหน่งด้านหน้าคนขับตรงนี้นะคะ ตำแหน่งสายไฟนะคะ เราเก็บเรียบร้อยสวยงามเลย ติดตั้งโดยทีมช่างมืออาชีพของเราเลยนะคะ จะได้งานเรียบร้อยแบบนี้เลยค่ะ ส่วนที่ตำแหน่งด้านหลังนะคะ สั่งปิดจากตำแหน่งสวิตช์ตัวนี้ได้เลย ที่สำคัญค่ะ เรายังมี safety ความปลอดภัยด้วย ตัวระบบกันหนีบนะคะ ฝาท้ายก็เด้งกลับขึ้นไปแบบนี้เลย รับรองนะคะว่าใช้งานปลอดภัยหายห่วงแน่นอนอาจจะปิดให้ดูอีกครั้งนะคะ ของเราจะใช้เป็นตัวระบบกรดูดนะคะนี่จะค่อยๆลงมาแบบนี้เลย ส่วนที่เปิดเดิมนะคะ ที่ด้านหลังค่ะ ก็แค่กดนะคะ แล้วก็ปล่อยมือแบบนี้ได้เลย ไม่ต้องออกแรงยกนะคะ หรือว่าดันขึ้นให้หนักมือแล้วค่ะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของตัวรีโมทนะคะนี่ใช้งานจากรีโมทเดิมของลูกค้าได้เลยค่ะ เราไม่มีการตัดต่อหรือว่าดัดแปลงใดๆนะคะ กดแช่ไปที่รูปฝาท้ายแบบนี้ ตัวรีโมทนะคะ เราสามารถสั่งงานได้ทั้งเปิดทั้งปิดเช่นกันค่ะ ที่สำคัญนะคะจะเป็นตำแหน่งของตัว Kick Sensor นะคะตำแหน่งอยู่ตรงกลางตรงนี้เลยเซ็นเซอร์ของเราแม่นยำมากๆเลย จะสามารถสั่งงานได้ทั้งเตะเปิดแล้วก็เตะปิดเช่นกันนะคะ หากท่านใดนะคะที่ใช้รถ ORA Good Cat ค่ะ สนใจอยากติดตั้งในส่วนของระบบฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์เท้าเตะแบบนี้ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยที่ร้าน JSPRO นะคะ ยินดีให้บริการทุกท่านเลยค่ะ วันนี้ถาต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ